และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่โรบินสันสุพรรณบุรีนะครับวันนี้จะมาหาของอร่อยทานนะครับหลังจากที่เรียนเสร็จนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะไปทานอะไรกันนะครับ โอ้เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ อ่านี่นี่บรรยากาศนะครับหลังจากวันก่อนมีแผ่นดินไหวนะครับที่นี่ก็ ความคึกคืนนะครับก็ไม่ได้เงียบหายไปเท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็มาดูกันว่า เราทานอะไรดีนะครับมาร้านแรกเจอไอเกียวครับเป็นปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูนะครับร้านนี้ สำหรับร้านต่อไปก็จะเป็นพิซซ่าคอมพานีนะครับ ผมชักเบื่อพิซซ่าแล้วเพราะว่าทานบ่อยมากครับอยู่ในห้องก็สั่งไปทาน แล้วร้านถัดไปของเขาก็จะเป็นนี่ครับเชสเตอร์กิล เชสเตอร์กิลสำหรับผมเองก็ ตอนเด็กๆชอบมากครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเบื่อเบื่อ ข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของชาบูชิครับชาบูชิผมว่ากินบ่อยแล้วเอาเป็นว่าผมเลี่ยงเดินมาทางนี้ดีกว่า อาร์ เอส แอนด์ พี อืม เอส แอนด์ พี ก็ คิดว่า สำหรับผมไม่น่าจะอิ่มวันนี้ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของ Q Place มีฟูจินะฮะอาหารญี่ปุ่นฟูจิ นะครับฟูจิ ฟูจินี่ไม่ได้กินนานมากแล้ว อ่าหลังจากฟูจิเสร็จก็จะเป็น ในส่วนของ เอ็ม เค นะครับ เอ็ม เค เอ็ม เค ก็กินกับที่บ้านบ่อยแล้วไม่รู้ กินอีกก็น่าคงจะเบื่อนะครับ อ่าเหมือนจะเห็นร้านที่อยากกินแล้วครับ โอ้คนรอคิวอยู่ด้วยอ่ะ เป็นบาร์บีคอน บาร์บีคิวพลาซ่านะครับ มีคิวอยู่นะครับเราไปจองคิวกันก่อนเลย วันนี้ชักอยากกิน เฮ้ยเขามีโปรบุฟเฟ่พอดีเลยนะครับตอนนี้บาร์บีคิวพลาซ่า โอ้เริ่มต้นสามเก้าเก้านะครับ นี่เราจะมาจองคิวนะครับ คนเดียวครับ ได้ครับ
คิวด้านนี้เลยค่ะ มีคิวก่อนนะประมาณหกคิวนะคะ
ได้ครับผมประมาณหกคิวเนาะอ่าแล้วเราก็ได้นี่มาแล้วนะครับมาถึงที่โต๊ะแล้ว ได้ผักกาดมาก่อนเลยอืมผักกาด กระเทียม ขาดไม่ได้เลยน้ำจิ้ม กระเทียมนี้นะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะ น้ำมาแล้ว ครับ เข้ามาเสิร์ฟแล้วนะครับเนื้อ อืม นี่ก็จะเป็นไส้นะฮะไส้อ่อนเนี่ย เอามาย่างนี่อร่อยมากครับไส้อ่อน นี่เป็น เบคอนหมูนะครับผม เราย่างเบคอนกันก่อนเลยนะครับ คาชาเลย ไว้หล่น เบคอนนะฮะร้อนๆกินกับเขาเรียกอะไร จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินกับ เขาเรียก ครับ แล้วเบคอนร้อนๆนะครับจิ้มน้ำจิ้มแล้วกินกับข้าวกระเทียมอร่อยมาก อืม บอกเลยว่าฟินเฟอร์ เนื้อนะครับ เนื้อแผ่นใหญ่นะ เดิน อืม นี่ครับ คือน่ากินทุกเมนูเลยนะครับ ในส่วนของ นี้นะครับมีชีสด้วยมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ไข่นี่ผมชอบเอามาจิ้มเนื้อกินอร่อยมาก วางตรงนั้น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคามาจังนะฮะแต่นี้ คามาจังต้องเอามาต้ม หรือบางคนก็ย่างก็มี อ่ะใส่หมดเลย เติมน้ำซุปหน่อยนึง เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย หมูบดแล้วฮะ เอามาลองเลย อืม อืม ครับ อือหือ ไส้เขานุ่มมากๆเลย คือเหมือนเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราเอามาย่างซ้ำอีกทีหรือมาต้มซ้ำอีกทีแม่งคือโคตรฟินเลย คามาจังย่าง ผมเริ่มจะ ย่างไม่ทันแล้ว <laughs> คือทีเด็ดของที่นี่เขาคือน้ำจิ้มจริงๆครับ กับข้าวผัดกระเทียม กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่นะฮะ อืม อืม หมูบด หมูบดก็เนียนมากเลย อืม ว่าแต่ผมงงนิดหน่อยว่าเขาให้ชีสมาเป็นถ้วยแล้วมันกินยังไง อืม สงสัยให้เอามาห่อ ขอบคุณครับ น่าจะเอาชีสห่อเนื้อ นะครับ น่าจะแบบนี้เนาะ ชีสห่อเนื้อแล้วก็เอาไปย่าง อืม หรือย่างแบบนี้ได้ อืมหืม คือถ้าเทียบกับรอบก่อนที่ผมเคยมากินผมว่ารอบนี้โอเคมากเลยนะ ของดูหลากหลายขึ้น อืม หัวหมูอันนี้อร่อยมาก เนี่ยครับ ข้าวผัดกระเทียมบอกเลยโคตร the best จะต้องเติมแล้วครับข้าวผัดกระเทียม นี่อันนี้ประมาณนี้อร่อยมากครับเนื้อห่อชีส จิ้มกับซอส อื้อหือ บอกเลยโคตรฟิน นะครับเนื้ออีกครับ คือที่มันอร่อยไม่รู้เพราะผมหิวเปล่านะ อือหือ ห่อชีสอีกครับ ก็เนื้ออีกอันมาโปะ ปุ๊บอย่างนี้เลย เนื้อห่อชีส ว้ายชีสทะลัก อื้อหือ ครับผม อืม ครับผม อืม มันก็ยังฟินเหมือนเดิม อาชีพเริ่มละลายนะ สุดยอด อืม เคยไหมครับแบบเวลาเรากินอะไรแบบฟินๆแบบ ความรู้สึกเราเหมือนแบบว่าชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นนะครับหลายคนและหลายครั้ง สารเอนโดฟินหลั่งเต็มที่เลยตอนนี้ อืม <coughs> ครับไส้อืม อืม ไหลเลยครับ บอกเลยถ้าไม่กินเนื้อนี่พลาดมาก ยกเว้นคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับ <coughs> ถ้าใครสาวกเนื้อห้ามพลาดเลย สี่เก้าเก้า รวมเนื้อรวมน้ำรวมทุกอย่างโคตรคุ้ม เนื้อไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้อดีด้วยนะครับที่นี่ <coughs> เติมน้ำจิ้มที่นี่ตอบโจทย์สำหรับผมมาก ปกติผมจะไม่กินเผ็ดแต่ว่ามาที่นี่มีน้ำจิ้มบาร์บีคิว ซึ่งรสชาติคือสุดยอด พอกินกับกระเทียมนี่คือแบบโคตรดีอ่ะบอกเลยโคตรดี คามาจัง นุ่มละมุนลิ้น อืม ครับ ครับ โอ้ ใส่ผักเพิ่ม เสียดายที่ใส่น้ำมัน ตื้นไปหน่อยนะ มันไม่ทันท่วมของหลายอย่าง แต่ก็อย่างว่า มันเน้นปิ้งย่างอะเนาะ ไส้เริ่มทยอย เตรียมแล้วนะ เรายิงปืนใหญ่กันนี่ ใครเคยโดนปืนใหญ่จากไส้ไหมครับแบบเราย่างไส้อยู่แล้วไอ้ตรงส่วนที่มันอยู่ข้างในอ่ะขี้มันนะครับ พุ่งใส่หน้านะ อันตรายเหมือนกันนะการกินไส้ ไม่อันตรายต่อสุขภาพนะอันตรายต่อร่างกาย วิไส้หล่นครับ หมูนุ่ม อืม อืมไส้เตรียมยิงปืนใหญ่